อ่าอันนี้เราอยู่พระรามเก้านะครับอ่ากำลังจะไป
อุ้ยอะไรปัก
ซุ่มซ่าม ซุ่มซ่ามอ่า
คันเดียวเหรอแก
โอ้คนนี้เจอเสาไม่ได้ครับ ต้องชิดต้องลูดเท่านั้นครับต้องลูดเท่านั้นครับ
แก้วโคตรเวอร์
เอาโห้ยรถคันนี้พาช้างขึ้นรถเลย รถดีกว่ารถไฟ อ่าอันนี้อาจารย์พรสวรรค์ครับ
สถานีต่อไปสถานีศูนย์วัฒนธรรม Next station Thailand Cultural Center.
เยี่ยสบายไง ถ่ายใครวะ ถ่าย เอาท่าแบบลำบาก
โพสโพสท่าสวยดีโพสท่าสวยอ่าหลับหลับ ไม่ทำอะไรไม่ดีนะ อ่าเราคอยเรา
อาบน้ำนอนนะครับ
อย่าลืมวันนี้ไม่ได้นอน
สถานีศูนย์วัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรม
ไม่ได้
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ไม่ได้
ทำซูมเยอะสิแม่
Cultural Center Station. Please mind the gap between train and
วิมานจะแขก
จังหวัด จังหวัด
อ่าเดี๋ยวเรารอไปต่อที่อื่นนะครับ
เชียงใหม่
อ่ามาต่อกันไหนดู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 ผีผีในกระจกครับดู
เจอจริงเดี๋ยวเจอจริง
อ่าเจอตัวจริงเลยครับธิดาช้างแห่งปี สองพันแปด
สวัสดีค่ะดีใจมากเลยค่ะที่ได้รางวัล
ถ้าเมื่อวานถ้าเมื่อวานถ้าดีใจเมื่อวาน สะดุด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  โอเคพอแค่นี้ครับตลกพอแล้วครับอ่า ฮะอ่าอันนี้เรามารู้จักนายกสโมสรคณะศึกษาศาสตร์นะครับ พี่แชมป์นะครับเอาแรก
อะไร
พี่แชมป์พี่แชมป์เปลี่ยนทรงผมที่ไหนอีกแล้ว
สถานี
เขาจะลงอีกแล้วเราลงเราลง
ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ไม่มีใครมานั่ง
ห้วยขวาง Station.
ไม่มีใครอยากนั่งใกล้แกจบ
Between train and platform.
พี่สิบนั่งค่ะพี่สิบหมดแรงพวกเราพวกเรา
สุดๆเลยอ๋อสุดท้ายจะเหลือกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่อย่าพูดละ
เขินเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่นั่ง อ่านี่เราก็อยู่ในรถไฟนะครับอ้าวหมูอ้วนซูมที่หมูครับหมูครับ หมูครับหมูหมู อ่าอันนี้ใครครับอ้าวไอ้บู พี่แชมป์ นี่อาจารย์พรสวัสดิ์
เอ็ม พี โฟร์ ของทางสี
สถานีสุทธิสาร สุทธิสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ถ่ายอาจารย์เยอะๆ
พูดสิ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะกลับไปนอนกันแล้วนะครับ
อ่า อันนี้พี่แชมป์ ยังไม่นอนครับ
เธอจะให้ฉันทำอะไรอีก
ไม่นอนครับ แตงมอครับ เชียงใหม่ยังรอเราอยู่ครับ
ไปเจอสังคมไม่ได้
สถานีต่อไป
ทำไมมันเร็ว
แบบจะพูดออกมาทาง
อ๋อเอาสิเอาสิเอาสิ
หายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
นี่เอลิเซ่กันใจได้เอลิเซ่กันใจ เอลิเซ่กำลังอยู่กับแพทย์ปาโตริโคค่ะ อันนี้นะคะคือแฟนเอลิเซ่เองค่ะ
พี่หมิวพี่หมิวหมิวเชหมิวเชรัก
นี่อาจารย์พรสวรรค์นะครับนั่งข้างประตูนะครับ
หมิวเชรัก
โดนไปแล้วครับ อาจารย์ไม่อยากถ่ายโดนไปแล้วครับ
สถานีรัชดาภิเษก รัช
อ้าว เราจะลงกันแล้วนะครับ เราจะลงกันแล้วนะครับอ้าวลุกกันแล้วครับ
จนวินาทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้ายยังไม่ถึงครับ
ตอนมันจะปิดแล้วเอามือแซะเข้าไป
เซนา
En français s'il vous plaît.
ลุกขึ้น สุดๆเลยอ๋อ
อาจารย์ให้ F เลยให้มันเรียนใหม่ปีหน้า
สุดๆเลยอ๋อ มา
ให้ F เลยอ๋อลุกลุก
เดบูตัว
F แปลว่า ไม่ใช่สิ
F เหรอ
มันต้อง D
F แปลว่าแฟน
ใครบอก F F ก๋วยเตี๋ยวต่างหากโอ้ยก๋วยเตี๋ยวแบบมาม่า
อะไรก็เป็นจังหวัดเจียงคำที่สีดวง
อ้าว ลุกแล้วเหรอครับ อ้าว ออก
สถานีลาดพร้าว
ออกกันตึมเลยครับ
ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ลาดพร้าวแสดงว่าที่นี่ปลูกมะพร้าวเยอะใช่ไหมครับ
ลาดพร้าว Station.
ถึงลาดพร้าว
Please mind the gap between train and
Gap between train and platform
โอเค
โต๊ะ
ปล่อยเถอะมันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
โต๊ะไม่ได้เหรอ
รถไฟมันผิดใช่ไหมเนี่ยที่มันหยุดไม่นิ่งเนี่ย หรือว่าคนมันผิด ไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โห มุกเต็มจอเลยอะมุก
นี่จะถ่ายได้ไหมอยู่
บอดี้เชฟยังว่างนะ
มาริบะบอดี้ไลน์
กำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ อ่า ต่อนะครับ เอาแล้วครับ อ่า มาแล้วครับ มาถึงเครื่องนี้แล้วครับ อ้าว หยอดเข้าไปครับ หยอด หมดแล้วใช่ไหมครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ นี่ นี่ ขอแซงคิวครับ ขอแซงคิวครับ นี่ เราจะถ่าย
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นี่เจอหน้าพระเอกสองคน นี
ของเรา
่ ถ่ายจนสุดทางนะครับ เมมเหลืออีก ยี่สิบเจ็ดนาที
สลิดนะ
ยี่สิบเจ็ดนาทีตั้งครึ่ง
ไอ้อ้วน
ตั้งครึ่งชั่วโมงครึ่งค่อยดู
สลิดกรุงเทพ
ต่อไปเราจะขึ้นรถเมล์นะครับ ตลอดสาย แปดบาทเท่าไหร่นะ แปดบาทห้าสิบ
คือมี
ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา ซ้ายใช่ไหมครับ โอเคครับ พักก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเมล์ครับ อ้าว เรามาต่อกันนะครับ ขึ้นรถไฟกันมาแล้วนะครับ อ้าว ไล่มาจากใครครับ อ้าว ค่อยๆขึ้นมากันแล้วครับ
ลากองเซียช
จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ
คำถามถามยากเว้ย
คนถ่ายจะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับกรุณานะซื้อต่ำครับ นี่ คนถ่ายครับ แล้วคนอื่นกำลังเดินเข้ามา
นี่มีกล้องวงจรปิดอะถ่ายรูปกับกล้องวงจร
มากันแล้วครับมากันทีละคนครับ โอ้โห สองคนนี้เขาเข้าเส้นชัยไปที่หนึ่งครับ โอ้ มีกล้อง มาครับ ไหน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  คนนี้เขากำลังเก๊กหล่อครับ เขากำลังเก๊กหล่อครับ
ต้องทำอะไรกันอยู่
เขากำลัง เขากำลังเตรียมท่าทำอะไรกันอยู่ครับ อันนี้เขา เดาไม่ออกครับ เอาขึ้นอีกแล้ว ไม่เอ้ยเขาก็ไม่รู้หรอก เดินตามกันหมดเนี่ย ไหนล่ะ เดี๋ยวเรามา Survivor บนรถเมล์นะครับ ใช่ไหมครับ แม่มุกครับ
แม่แกที่ไหนยะ
ใช่ไหมครับ แม่ใช่ไหมครับ อ้วนดูหุ่นครับ ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ ดูหุ่นครับ ดูใกล้ๆ
วันนี้เขาแอบแมว
ดูหน้านะครับ
วันนี้เขาแอบแมวเข้าใจไหมเข้าใจไหม
แอปอะไรครับไม่มีแอปครับระดับนี้ครับ ยอดหล่อนะครับ
เออ
คนถ่ายหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จำไว้นะครับ คลิปนี้จะถ่ายที่กรุงเทพอีกหลายวันนะครับ อีกหลายปีกว่าจะได้มาเลยครับ ดูเพื่อนๆที่กำลังเดินมานะครับ ดูครับ ดูครับ ดูมันเข้าไปครับ ไอ้อ้วนเนี่ยครับ ดูมันเข้าไปครับ ดูพี่คนนี้สิครับ สุดสวยของเราครับ ดูฮอบบิทสิครับ ฮอบบิทน้อยสองคนและอาจารย์พรสวรรค์ครับ อันนี้สุดหล่อครับ ว่าแล้วต้องมีเสียงฮ่าฮ่า
อาจารย์กินอะไรอีกไหม
อันนี้เราจะพาเที่ยวชีวิตกลางคืนของกรุงเทพนะครับ ดูนะครับ ดูรถติดเต็มเลยนะครับ ใครไม่เคยเห็นที่เชียงใหม่ดูกันเลยนะครับ ผมเชื่อว่าแป้งต้องไม่เคยเห็นแน่ครับ เพราะแป้งเขาบ้านนอกครับ เอาแล้วครับกำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ครับกำลังโบกครับ อ่า มาแล้วครับ มีครับ มีครับกำลังพูดตลอดทางครับ อาจจะเนอร์หน่อยนะครับ บ้านเกิดอยู่อุบลครับ ติดเนอร์ครับ นี่เรากำลังเดิน โอ้ยพอละพอละ นี่เรากำลังเดินไปที่ไหนครับ อันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับ รู้ไหมครับทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าลาดพร้าว เพราะว่าที่นี่เมื่อก่อนปลูกมะพร้าวเยอะ แล้วเขาก็เอามะพร้าวมาลาด ก็เลยชื่อว่าลาดพร้าวครับ
แง่ว
อ่าเอามะพร้าวมาละอ้าวเอามะพร้าวมาราดหน้าเหรอครับโอเคครับ ใครไม่มีเงินเงินด่วนนะครับ โทรเองนะครับ โอ้ย อันนี้รู้สึกถนนนี่จะเป็นของเรามากเลยครับไม่มีใครเดินหรือว่าเราเดินผิดที่ก็ไม่รู้ครับ รู้สึกมันทำแม่งปกติปกติกรุงเทพตอนนี้มันจะมันจะเต็มไปด้วยผู้คนครับ หรือว่าเขารู้ว่าวันนี้พวกเราจะมาเขาเลยหนีครับ
สลีด
เขากลัวเราถามว่าเราอยู่ไหนใช่ไหมครับ
ทำไมเขาจอดรถกลางถนนเนี่ย
อ่าทำไมเขาจอดรถกลางถนนดูสิครับขาวดำจอดได้ เราจะถ่ายไปตลอดทางนะครับเพราะเวลาเหลือยี่สิบนาทีนาที ใช่
มือถือเสียวโดนอันนี้เหรอ
พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับอาย อ้าวอันนี้กำลังเรารอรถกำลังเรากำลังรอเรากำลังรอรถนะครับ กำลังเรารอรถอะไรอยู่ครับรถอะไรอยู่ครับ เมื่อกี้ตอนเย็นเมื่อกี้ตอนเย็นใครเล่นรถอะไรนะครับไข้อะไรนะครับเป็นไข้อะไรนะครับไข้ขึ้นรถไฟใช่ไหมครับคนนี้ ไข้ขึ้นรถไฟครับไข้ขนาดนะครับอ่า นี่นะครับ
มันนอกมันนอก
ใบหน้า <laughs> ใบหน้าเธอช่างสวยจริงๆนะครับได้เป็นดาราหนังได้นะครับ หนังช่องอะไรนะครับ
ช่างอะไรวะ
ช่องลำปางกัลยาณีถ่ายทอดสดนะครับ อ่านี่เรากำลังดู เรากำลังดูดูอะไรก็ไม่รู้ครับเรามาดูคนหล่อที่ถ่ายกันนะครับหล่อมากเลยนะครับ เรากำลังเดินผ่านเดินผ่านแล้วเราก็ที่พักเราจะอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไกลอีกสักเท่าไหร่นะครับเดินไปเรื่อยๆดูกันนะครับ อ่าดูคนเล่นดูคนเล่นบอลเล่นอยู่สองคนมาแล้วครับ รถเมย์มาแล้วครับรถเมย์ผู้ใจดีเขาไม่จอดครับ เขาจอดครับโอ้โห รถเมย์ที่ใจดีมากเลยครับ ขึ้นไปเลยขอโทษ ไปไปไป
น่ากลัวชิบหายเลย
เพิ่มเพิ่ม อ้าวเรามานั่งกันในรถแล้วครับ กี่บาทอ่ะ อ่าอันนี้เราพักก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอจ่ายตังค์ก่อน อันนี้เรากำลังจ่ายตังค์อยู่นะครับอ้าวอันนี้คือบัตรนะครับ บาทแปดบาทนะครับให้ไปสิบบาททอนมาสองบาทนะครับเสียงรถดังอาจจะไม่ได้ยินเสียงของคน นี่คือบัตรนะครับบัตรนะครับอ่าเรามาเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะ กำลังรถกำลังเดินไปในกรุงเทพนะครับอ่านี่บูมนั่งตรงนี้นะครับบูมครับ บูมครับอ่าอันนี้พี่สิทธิ์นั่งตรงนี้นะครับที่มีกลุ่มสีขาวๆอยู่อันนี้อาจารย์พรสวรรค์นะครับ อันนี้คนงามของเรานะครับนี่ก็คนงาม อ้าวอันนี้มิกเจ้าของกล้องที่เราให้ให้เรายืมนะครับ อันนี้ก็คนหล่ออีกตามเคยนะครับ อ้าวสถานีไหนไม่รู้แล้วครับแต่เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ พักกันสักครู่นะ อะไรเนี่ยลืมกดอ่านอ้าวขึ้นไอ้ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าสะพานลอยนะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้กำลังจะลงลุงเขาไม่ยอมให้ลงเสร็จก่อนเขาให้จะหมั่นไส้ <laughs> เขารถเขาเลื่อนไปเลย
ก็มึงเอ็มเกือบตกรถเมล์อ่ะ
เออ
ปิดก่อน
ลุงเขาใช้ไม่ได้นะครับหน้าตาก็ไม่หล่อไม่เหมือนคนถ่ายนะครับหล่อและยังนิสัยดี ที่กล้าพูดเพราะว่าไม่มีใครอยู่นะครับ
แกมึงจำได้ไหมมิวสิกโอแจมันนั่งมายืนแบบยืนแบบหน้าตรงเดอะมอลล์เดอะมอลล์อะตรงสะพานลอยอะ
พอในที่สุดก็ถึง
จ้า
มายืนเก๊กหล่อ
อ้าวดูแฟนนี้กันสิครับดูแฟนคู่นี้ครับ คุณภาพมั่นใจอ้าวไม่เห็นใช่ไหมครับไม่ต้องเห็นครับไม่ต้องดูครับ
นี่ไงคะตึกช้าง
อ่าไหนตึกช้างครับปุ้น
งาอยู่ด้านนู้น
ไม่ใช่ ตึกช้างอยู่ด้านโน้นครับ
ก็เนี่ยงาอยู่ด้านนู้น
อันนี้เหรอตึกช้างไม่ใช่ตึกช้างไม่ใช่ เราไม่ได้อยู่ใกล้ตึกช้างขนาดนี้
ใช่เนี่ย
เมื่อวานผ่านมาแล้ว
งาอยู่ด้วย เนี่ยงาช้างด้านหน้ามึงดูดู
ไม่ใช่ตึกช้างต้องมีตรงกลางสูงกว่านี้ไม่ใช่
เอาเหรอ
ก็เถียงกันเพื่อ
ไม่ใช่
ก็เถียงกันเพื่อ
ก็เมื่อวานหลงก็เพราะไอ้ตึกช้างเนี่ยแหละ
I'm sorry.
เอ้ย อะไรอะไรมาเย็นตาโฟ I'm sorry sorry นี่ ล่า อ้าวนี่เรามาเปิดหยุดตรวจครับรู้ไหมเขาหยุดตรวจอะไรครับ รู้ไหมเขาหยุดตรวจอะไรอ้าวสามคนนี้ไปแล้วระวังตกน้ำนะครับ <laughs> ระวังตกน้ำนะ อันนี้เขาหยุดตรวจความหล่อครับ
ไปไม่ได้เพราะเราไม่มีกุญแจ
อยู่ที่นี่อยู่ที่บูม เรากำลังมาแฟมิลี่มาครับ นี่นี่คือหอพักเรายามค่ำคืน ดูครับดูทำไมปิดเหรอ อ้าวทำไมปิดอ่ะ เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่าไหม
เท่านั้นแหละอ้อม
สุดๆเลยอ๋อ ไม่มีใครไปตรงกลางว่ายน้ำไปแล้วกันนะ รอด้วยสุดๆเลยอ๋อ โอ้ย ทางน่ากลัวมากครับ ข้างๆข้างๆเรียบฝั่งผมจะบรรยายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ดู กลัวตกน้ำจังเลยครับ กลัวหล่อๆอย่างนี้เดี๋ยวปลาเขาจะดึงผมลงไปครับ ไม่ได้ครับต้องรักษาสนามนี่ผมเสียสละเออเสียสละว่ะ เสียเวลามาอัดรายการให้รายการ รายการ อี ดี พาเที่ยวกรุงเทพแบบหลงๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครอยู่ยังไงถามเขาเอานะครับ มีค่าตัวหลายสิบล้านที่จะรอผมไปเดินแบบไปเล่นละครไปไหนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเต้นเตรียมซ้อมแตงมอนะครับดูสปิริตของเราขนาดไหนครับ ใครที่หลับจะโดนผมเตะปลุกขึ้นมาหมดครับที่อยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสจะโดนผมเตะอัดหมดถ้าเกิดหลับ เพราะทุกคนต้องช่วยกัน และในนี้พี่สิบจะเป็นคนที่รู้เรื่องราวของเราทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบครับ ว่าความเป็นมาของวันนั้นมันเกิดจากอะไร ปกติงานแต่งงานเฟชชี่ไนท์ไม่มีใครรู้นะครับ นี่เราเดินมาเราเหยียบขี้หมากันหรือเปล่าครับ มาทำไมมืดๆแล้วเหม็นๆนี้ครับ เราจะขึ้นไปถึงห้องแล้วครับ ผมเมื่อยแขนขวามากเลยเพราะถือกล้อง นี่และนี่ก็ถึงแล้ว เขากำลังดินเนอร์กันครับดูครับอ้าว และนี่คือรถเราครับรถเราอีวะรถตู้ครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ อ้าวลุงนก
ทะเบียน
ลุงนก ทะเบียนฮงหกห้าครับอ้าวมาแล้วครับ นี่ครับนี่เรามาที่ตึกนี่ครับ ตึกอาคารมหาจักรีสิรินธรครับใน เราพักอยู่ในมหาวิทยาลัย ราชภัฏจันทร์เกษมที่ที่คนรอ วันนี้ผมบ้าบอไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผม
แก๊ปอย่าลืมไปถ่ายห้องเขานะสี่หนึ่งเจ็ด
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตะเวนเพื่อนๆกันทุกคนนะครับเพื่อนๆที่อยู่เชียงใหม่ไม่ต้องเสียใจนะครับมันนานนะครับวิดีโอชุดนี้ อ่านี่คืออนาคตเอออาอาชีพในอนาคตนะครับ คุณเลย อันนี้เรากำลังคุยเรื่องของเขาเราจะออกตรงนี้นะครับ คอยดู
ออกหกออกหกโมงครึ่ง ออกหกโมงครึ่งก็ตื่น
อ่ะโอเค
ตีห้าครึ่ง
อะไรนะตื่นเหรอ เราจะได้หลับเหรอครับตื่นเราจะได้หลับเหรอครับ
เรานี่แหละจะหลับ
ตีห้าสี่สิบห้า
ตีห้าสี่สิบห้า คือเวลาที่กำลังฝันอยู่นะครับ ตื่นจริงๆหกโมงสี่สิบห้าคือรถออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเราพักที่นี่อีกคืนนึง ลิฟต์ดูครับลิฟต์จะเต็มไหมครับ ลิฟต์จะเต็มครับเข้าไปเข้าไปเร็ว เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยระวังระวังรีบหนีบระวังรีบหนีบ
เอาอย่าบอกว่าคนถ่ายลิฟต์เต็มนะ โอเคครับ เรามาอัดกันในห้องครับอ๋อ
ว้าว
มาอัดกันในห้อง
ดองเซิงบวชจองดองเซิงบวชนี่นี่
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเสียงใครหายใจไม่ออกไหน
องค์นี้ดองรักซองเซอร์
ไหนอ๋อ ชั้นสี่แล้วนะครับชั้นสี่ครับเดี๋ยวเราไปตะเวนห้องใครก่อนดีครับ
เร็วมาก
ห้องแก๊ป
ห้องเก่าๆก่อน
เราออกมาแล้วครับมามามา อ้าวอ้าวอ้าว ประตูอยากสัมผัสครับประตูอยากสัมผัส มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่นี่คือทางเดินห้องเราคอยดูเดี๋ยววันนี้ ไกด์สุดหล่อจะพาไปเที่ยว ไหนไหนไหน มาละเราจะพาไปเยี่ยมห้อง ห้อง วันนี้เรามาเรียนละครเรื่องหมูห้าตัวนะครับเราจะไปเยี่ยมห้องหมูห้องที่หนึ่ง มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนสี่หนึ่งเจ็ดเลขหนึ่งหายไป
เลขหนึ่งหายไป
อ่าเลขหนึ่งหายไปแสดงว่าเลขหนึ่งมันไม่อยากอยู่ครับ
ถ้าจะเต้นแล้วไปเต้นเนอะ
ไม่
ถ้ามี
อ่าเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับไม่ถอดรองเท้าแล้วครับโอ้โห โอ้โห
ห้องนี้สังเกตได้ว่าจะรกมากรกกว่าห้องอื่น
โอเคเดี๋ยวกลับมาโอเค
พรุ่งนี้แข่งนะคะ
เออ
ซ้อมเต้นด้วยนะ
พรุ่งนี้แข่งอะไร
ไม่ใช่พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่
โอเค อ่านี่ห้องอาจารย์พรสวรรค์กับห้องพลอยพนรัตน์ครับ
อย่าลืมเรียกนะจ๊ะ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะแวะมาหานะครับ
เอออย่าลืมเรียกนะจ๊ะ
อ่าสี่หนึ่งแปดเดี๋ยวต้องมาลาก
อย่าลืมเรียกนะจ๊ะ
อ่าอ่าบุกห้องหมูตัวที่เท่าไหร่วะ หนึ่งสองสาม หมูตัวที่สามครับอ้าวลูกตาลมีไหน อันนี้ห้องนอนของผู้หญิงนะครับดูสภาพสิครับ โอ้โหไม่พับผ้าห่มไม่อะไรเลยครับดูเครื่องสำอางของผู้หญิงเขาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้ห้องใครอ่ะ ห้องยุ้ยกับแนทนะครับอ้าวทักทายกล้องหน่อยอุ้ย เขากำลังคุยกับแฟนอยู่ต้องเบาๆครับ ไหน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 
แบบด้วย
ราชภัฏจันทร์เกษมได้ที่หนึ่ง
อ้าวนักเรียนนายร้อยมานอนด้วยเหรอ
จริงดิ อีพี่เนี่ยโคตรเก่งเลยอีพี่เนี่ยโคตรเก่งอ่ะ
ใช่ สุดยอดเลย
อีบุรพานี่ก็เก่ง
โอ้ย สุดๆเลยเหรอ
คนนั้นเขาบอกว่าเราชอบบุรพามากกว่า
เฮ้ยจันทร์เกษม
เราสยาม
แล้วก็วันโบราณคดีที่สามไหม
ใช่ใช่ใช่ บังหน้าเพื่อ
พี่เบอร์สอง
เดี๋ยววันจันทร์เพื่อนจะเห็นอันนี้เราหมดนะครับอ๋อไปคุย
จริงดิอันนี้เหรอ
ไปแล้วครับเฮ้ยเรียบออกไปแล้วเข้าไปคุย ไอสองห้องน้ำ อ่านี่ห้องของผมนะครับห้องของสุดหล่อนะครับพี่สุดสวยนอนตรงนี้เปิดแอร์แล้วกันร้อนมากเลยครับ ไฮ ขอแรงๆคืนนี้เราไม่นอนครับ คืนนี้เราจะมีปาร์ตี้เลยครับ ปาร์ตี้คนหน้าตาดีครับ มาแล้วครับเดินมาตะเวนเรื่อยๆนี่คือซ่องห้อง สุดๆเลยอ๋อ
สุดเลยอ๋อ
สุดๆเลยอ๋อ จะอาบน้ำก่อนไหมไม่ต้องอาบแล้วเนาะ
ไม่ต้องอาบแล้วซ้อม
เฮ้ย
เดี๋ยวเหงื่อ
บ้าเหรอ ขอขออาบกันเถอะ
เออ น้ำมันอุ่นสุดๆเลยอ๋อ
ไม่ไหว
ขอถ่ายแบบตัวเองหล่อๆหน่อยได้ไหมไม่เห็นตัวเองหล่อเลยตลอดทาง นี่หล่อใช่ไหมครับหล่อใช่ไหมครับอ่าหน้าตาคนถ่ายนะครับที่สว่างเฮ้ยผมลงนะครับไม่เป็นไรครับ วันนี้มีคนจองตัวเป็นดาราด้วยนะครับพูดเล่นครับ ดาราตลกครับโอ้โหซูมใกล้ครับ <laughs> พรุ่งนี้ได้หาวันจันทร์ได้หากันแน่ครับโอ้ย
พี่ติ๊กคิดท่าเลยเหรอ
เห็นไหมครับว่า เตียงนี้จะยุบไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าคุณมุกนอนนะครับ
กลับมาถึงที่พักแล้วนะอยู่กับเพื่อน
อ่า หล่อใช่ไหมครับหล่อใช่ไหมครับหล่อนี่นี่นี่หล่อหล่อ
จะอาบน้ำแก๊ปจะอาบน้ำก็บอกอาบน้ำเตือ
เที่ยงคืนค่อยอาบครับ ทำไมคุณพลอยอ้วนอย่างนี้ครับวันนี้พลอยถอดซ็อกนะครับคอยดู
กินเตี๋ยวแล้วกัน
อาจารย์พรสวรรค์กำลังอยู่นี่
กำลังถอดรองเท้าอยู่
กำลังถอดรองเท้าครับ เราจะไปห้องไหนต่อ
เอาไปห้องกูทำไม
กูลืม
อะไรจะนอนห้องกูเหรอ
เที่ยงเดี๋ยวกูเดี๋ยวจะเสร็จมึงอาบน้ำยังไม่อาบใช่ไหม
เสร็จแล้วกูใส่ชุดเดิมเฉย
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะมาหาเดี๋ยวจะซ้อมกันห้องไหนครับ
ห้องนี้ค่ะ
แน่ใจเหรอครับ
อุ้ยห้อง
เก็บเก็บกางเกงในกกนเลยดีนะครับเดี๋ยวมารวมกันโอเคครับ ในห้องมิกไปบุกห้องมิกอ่าอันนี้ห้องมิกอยู่กับลุงนกนะครับเปิดไฟเดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อน วันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับห้องข้างๆไม่เป็นไรครับ อันนี้ห้องมิกครับห้องชายล้วน ห้องห้องเลขสิบครับ
ไม่รู้ลุงเขาไม่รู้ถึงลุงเขาลุงเขาไปไหนไม่รู้
เออลุงเขานั่งอยู่ข้างล่างใช่การลุงเขากินเบียร์ เอออ่าเดี๋ยวโน้ตบุ๊กเดี๋ยวเราต้องไปเอาโน้ตบุ๊กอยู่ที่ลุงเขานะ
ไปไหนเนี่ย
เรา pause กันไว้ก่อนนะครับ มีเวลาเหลืออีกสิบสองนาที อ่านี่เราจะปิดกล้องนะครับวันนี้เราก็ตะเวนไปทั่วหลายที่นะครับหล่อใช่ไหมครับหล่อใช่ไหมครับอ้าวอ้าวอ้าวไม่เห็นหน้าเราหล่ออ่าแน่แน่แน่อ่าโอเควันนี้เราก็ เราก็จะพอเราก็จะจบแล้วนะครับอ้าวพี่แชมป์สโมมาแล้วนะครับดูไม่เห็นอ้าวโอเคแล้วเจอกันนะครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับมาเที่ยวกรุงเทพเพื่อนๆที่เชียงใหม่นะครับ
มีอะไรกินอีกไหม
คนมากรุงเทพมักหน้าตาดีโดยเฉพาะคนถ่ายนะครับ
มีอะไร
เสียใจเสีย โอเคนะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ช็อกโกแลต